อันนี้สวยเฮ้อ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะไปไหนอีกแล้วนะคะรบกวนพี่ Praew ตลอดเลย จะไป แวะสะพานเหล็กซะหน่อย เพื่อนพี่ Praew เขามีร้านขาย art toy อยู่ที่สะพานเหล็กนะคะ ชั้น3เราก็เดี๋ยวจะแวะไปจุ่มเปลี่ยนดวงดูว่าเพื่อเราจะดวงสัมพันธ์ได้ตัวที่อยากได้หรือตัว secret จากร้านของเพื่อนพี่ Praew นะคะ คือวันนี้มีเป้าหมายอยากจะไปจุ่มฮิโรโนะคอ6หรือว่าคอล่าสุดแล้วก็ Skullpanda The Sound นะคะ พี่ยังไม่มีเลยแล้วก็เวอร์ชั่นก่อนหน้า The Sound ก็ยังไม่มีก็อาจจะละจุ่ม2จุ่มนี้วันนี้พี่ก็จะไป on tour อีกครั้งตื่น เต้นโอ้วันนี้วันแม่ด้วยนะ
I want แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เอ้ยเขาไม่มีเพลงแม่เวอร์ชั่นใหม่เหรอ
นี่ไงใคร เนาะรักเราเท่าชีวิต
เท่าชีวิต
จังหวะใหม่ก็ถือว่าได้ละ
สุดยอดเลย ทำเองเลยแต่งเมโลดี้เองเก่งเองไปหมดวันนี้นะคะเท่าที่พี่ตั้งเป้าไว้นะฮิโรโนะ V6 เนี่ยพี่อยากได้ bird หรือว่าไอ้เจ้าตัวฮิโรโนะที่ ขนเขาติดอยู่เต็มตัวสีขาวซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวตึงแต่พี่อยากได้เพราะว่าพี่เลี้ยงนกไงอยากได้แบบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับนกนิดนึง นุก็คือไม่เคยให้พี่เลยนก <laughs> นุให้แต่แมวอาจจะไม่เป็นไรโนะก็หวังว่าจะได้นกมาส่วน The Sound เนี่ยอะไรก็ได้แต่ชอบที่สุดคือดิสกัสน้องแบบทะเลทราย Assassin's Creed ของพี่แล้วก็อีก เวอร์หนึ่งของสเกล อยากได้นกฮูกอ่ะเพราะว่าเป็นนกเหมือนกันฉะนั้นวันนี้ก็มาดูดีกว่าว่าพี่เว็บจะสามารถได้ตัวที่พี่อยากได้หรือไม่
ตึกเมกาไม่มีที่จอดก็เอารถไปจอดที่ตึกข้างๆจ้า
แต่ก่อนที่พี่จะไปเดินจุ่มนั้นขอไปกินก่อนมันจะมีร้านราดหน้าร้านหนึ่งผัดซีอิ๊วราดหน้าอร่อยมากแต่ที่จะต้องมีเลยนะมากินที่เนี่ยก็คือเงินสด
ใช่ พกเงินสด
เงินสดเท่านั้นนะจ๊ะเดี๋ยวไปดู
ที่จอดรถที่ไปจอดกันนะคะ จะอยู่ตรงข้างๆตึกสะพานเหล็กเลย ห่างกันแค่ถนนซอยเล็กๆ เดินออกไปนิดหน่อยก็จะเจอร้านราดหน้า ชื่อร้านของเขานะคะ คือเฮงยอดผัก เป็นร้านตึกแถวที่ที่นั่งมันจะค่อนข้างเบียดกันนิดนึงนะ โชคดีมากที่วันที่พี่ไปคนมันไม่ได้เยอะ แต่วันก่อนหน้านี้ที่มาก็คือคนเยอะมาก แล้วก็รายการอาหารมีประมาณนี้ วันนี้พี่สั่งหมี่กรอบใส่ไข่จ้ะ
ขอบคุณค่ะว้าว น่ากินมาก
คือในรูปเหมือนชามจะเล็กนะ แต่จริงๆแล้วมันกินอิ่มอยู่ เส้นหมี่กรอบของเขาอ่ะมันจะเป็นเส้นเล็กๆ มันไม่ได้เป็นเส้นใหญ่ๆ เหมือนมันทำให้น้ำมันเกาะกับเส้นได้ง่ายขึ้นนะแล้วมันก็จะเหมือนชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำซุปของเขา
สำหรับเราว่าอร่อย หมี่กรอบมันเล็กมันแบบนวลรสชาติของน้ำราดหน้าเขาอะแบบนัวมากมันไม่ได้จัด ไม่ได้เค็มไม่ต้องปรุงถ้าใครอยากกินเผ็ดก็คือแค่เติมพริกอย่างเดียวพอ ไปจ้ะกินอิ่มแล้วนะครับพร้อมที่จะเดินตอนนี้เราขาดชาแต่ก็ไม่เป็นไรไว้ก่อน
ไม่
เข้ามาถึงในสะพานเหล็กตู้แรกก็โดนตกแล้วจ้าน้องสโนไวท์นะจ๊ะน่ารักมากมีหลายเวอร์ชันเราสามารถเข้าไปซื้อได้ตามราคาที่ป้ายเขาบอกเลยเนาะอย่างในตู้นี้ก็เป็นโนะคอล่าสุดนะคะแล้วก็รวบรวมเซ็ตคอลเลกชันของเจ้าบู้
เต็มไปหมด
คือมันแบบเหมาะที่จะทะเลถลายได้ทุกที่เลยเว้ย
มาก มันมีร้านอื่นๆเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้คือของเล่นน่ะเป็นหลักแล้วก็จะมีร้านจิวเวลรี่ร้านนาฬิกา
สมัยก่อนมันเป็นร้านกล้องด้วยตรงเนี้ย
พี่อาจจะไม่ได้มานานแล้วก็ได้นะแต่รู้สึกว่าทุกๆชั้นของเมกาตอนเนี้ยหันไปทางไหนก็มีแต่กล่องจุ่มกล่องสุ่มเต็มไปหมดเลยคือของเล่นอื่นมันก็ยังมีแหละแต่รับรู้ได้ถึงวงการ art toy ที่มันค่อยๆกลืนกินไปแต่ละตู้คือที่เนี่ยนอกจากมีกล่องสุ่มแล้วเขายังมีแบบแกะตัวให้เราเลือกซื้อด้วยนะ
อันนี้มันก็จะเป็นแบบมีราคาแบบที่เขาจุ่มมาแล้วเขาจะขายก็คือ
ถ้าเรารู้ว่าแบบเราอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ 600 เลยอย่างนี้ก็คือมาเดินดูได้
อืม โอ้ยเดี๋ยวนี้มันเยอะมากเลยอะทุกคน
เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเช็คการ์ดชก ก็คือ550เนี่ยเช็คการ์ดแล้วว่าตัวนี้ไม่ต้องไปจุ่มเองนี้อันนี้เป็นหนึ่งในวงการที่วันนี้จะเข้านะคะก็คือการ custom model เอง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
นอกจากกล่องสุ่มอาร์ตทอยแล้วนะคะเรายังมีเหมือนเจ้าตัวเล็กๆอื่นๆราคาย่อมเยาย่อมเยาให้เราเลือกซื้อด้วยนะมันเหมือนการตามหาของรักของข้าแล้วก็รื้อฟื้นความทรงจำตัวการ์ตูนที่เราเคยชอบมันมากๆอีกครั้งหนึ่ง
เซนเซย่าเอ่ยอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแก๊งชินจังนะครับ
ถ้าฉันมีเงินนะ
อย่างพี่ Praew อย่างเงี้ยเจอชินจังที่ไหนต้องแวะดูที่นั่น
น้องบุดด้าตรงนั้นสองสามองค์แน่น
เขาชอบจริงจังนะเนี่ย
เรายังคงเดินกันขึ้นไปนะครับ
เธอฉันคิดเองเปล่าวะฉันว่ามันแบบเยอะกว่าเดิมเยอะอะ
ใช่ค่ะมันเยอะกว่าเดิมเยอะค่ะไม่ได้คิดไปเองค่ะคือตอนนี้ทุกคนจะเรียกว่าไงดีอะให้ความสนใจเยอะมากจริงทุกชั้นมีเมื่อวานจะมีแค่ประมาณ
มันแบบ
2-3 ชั้นที่มี
ใช
ตอนนี้ทุก่ชั้นเลยมีกล่องสุ่มอาร์ตทอยตอนนี้ก็เหลือที่ราคาแล้วว่าเราจะได้ราคาไหน
มาถึงร้านเป้าหมายแล้วนะจ๊ะ
และตรงนะครับชอบ display เขาตลอดเวลา
น่ารักมากเลยอะ
งาน art toy หลายๆงานถ้ามาดูหน้าร้านอาตงเราจะเห็นเลยว่าน้องแซงคือน่าสนใจมากอันนี้เป็นมอลลี่ 1000% ที่เป็นแกงมงกุฎที่อนาคตถ้ามีบ้านพี่ก็อยากจะเอาไปวางไว้ที่บ้านเหมือนกันนะแล้วก็นั่นลูกสาวที่กลายร่างเป็นเซเลอร์มูนนะจ๊ะ
นี่ยายสเกลเซเลอร์
อยากได้อันนี้
so cute
แล้ววันที่พวกพี่ไปก็แจ็คพอตมากก็คือตรงกับวันหยุดวันแม่ร้านอาตงคนเยอะมากพี่ก็เลยรีบแทรกตัวไปเจอโนะแล้วหยิบมาสักจุ่มก่อน
ได้แล้วเหรอคะ
อ่ะได้แล้วหนึ่ง
ต่อเนื่องด้วยยายสเกาหยิบมา2จุ่ม2คอลเลกชันหางตาแอบเห็นน้อง
อ่ะ
โอ้ยตากะด้วยเหรอไอ้นี่เต็มไม้เต็มมืออยากได้น้องคนนี้แต่ว่าถ้าได้น้องดึงเส้นก็โอเค
เทียนมาสักจุ่ม
เอาเหล็กไหม
พอพี่เว็บคือแบบไหลมากไหลมาก
นี่ลดมาแล้วนะปกติต้องซื้อแบบทีละแบบ 2-3 จุ่มนะนี่คือซื้อข้อละจุ่มเองก็คือมันตามไม่ทันแล้ว
อ่ะ ถ้าเป็นแฟนที่ดีเราต้องชมว่าทำได้ดี
ใช่ถูกต้องไม่งั้นนะพี่ก็จะรู้สึกว่าเออ ซื้อกล่องเดียวก็โดนด่าซื้อ2กล่องก็ด่าซื้อ2กล่องไปเลยแล้วกัน โดนด่าเหมือนกัน
ร้านข้างๆอังตงเป็นแฮปปี้ไวรัสนะ พี่ก็เพิ่งรู้ว่าตอนนี้เขาเปิดเป็นค่ายทำ art toy เองแล้วด้วย
มันต้องอยู่เป็นเซตป่าวะมันถึงจะสวยอะแต่มันแบบ cute อะ so cute มากเลยฉันชอบอะไรกลมๆฉันเห็น raccoon ตรงนั้นแล้วฉันแบบกำหมัด
เธอว่าฉันทำไม
พี่เวฟอะซื้อ Crybaby ให้พี่เว้ยเราได้อย่างแรกเลยคือ raccoon ทั้งที่ Crybaby มีเป็นแบบ10 กว่าตัว
11 ตัวแต่ได้และคูณนะเท่ปะ มือบอดจริง
แบบ มาไปแกะก่อน
พี่ Praew เอาแล้วเว้ยโดนชินจังตกอีกแล้วเว้ย นี่แก๊ง
And the gang
โรงเรียนอนุบาลตอนแรกว่าจะมาจุ่มหลวงเจ้ จุ่มสักจุ่ม ได้หลวงเจ้มาจากร้านเพื่อนนะคะสรุป
มาร้านนี้นะคะ
เนี่ยร้านนี้นะคะ AKB นะคะ
เลยเอานะคะ
อ่ะไม่ชอบอาร์ตทอยนะ
พี่ไม่ได้ชอบแต่พี่แค่อยากได้คืออยากได้น้องหน้ากล่องอยากได้น้องหน้ากล่องแต่ถ้าไม่ได้น้องหน้ากล่องก็ไม่เป็นไร ได้น้องยืดเส้นก็ดีเพราะว่าอาทิตย์นี้เดี๋ยวอาทิตย์นี้พี่จะยืดเส้น
ยืดเส้นเหรออะไรยืดเส้นกล้ามเนื้อพลิกเหรอ
ใช่ แล้วก็แต่ถ้าไม่ได้น้องยืดเส้นไปได้น้องกินเหล้า
อย่า
น้องมันโถอ่ะสรุปเราแกะเลยละกันนะ 1 2 3กลั
กลัวอะไรกลัวอะไร
วไม่ได้อ่ะ
อุ๊ย
ไม่โอเคหรอเธอก็โกหกอะไรมันจะต้องกลับกันเลยถ้าเกิดว่าพี่เวฟแบบเขาทำเหมือนหน้าดีใจอ่ะแสดงว่ามันไม่ได้ดีเลย
อยากได้คนไหนบ้างนะ
อยากได้ไปหมดเลยอ่ะ เอาเป็นว่าใครก็ได้เรารักหมด
ได้น้องอะไรอ่ะจิ๋วจิ๋วเหรอ
เนี่ยเราบอกอยู่ว่าเอ้ยมันโถอันนี้ก็น่ารัก
เอกา
คิวมา
ไส้หมูไส้ขาหมูเหรอไส้ขาหมู
ก ใช่มันจะเป็นแบบเหมือนข้างเป็นหมันโถแล้วก็มีข้างในเป็นแบบคากิอ่ะเหมือนพวกคากิ
เปาขาหมู ก็คือ เขาให้กินผักแค่นี้เหรอ
แค่นี้ก็พอละสีเขียวเอาไว้ตกแต่งน่ารักเนาะ
นี่เป็นผลประกอบการของพี่ Praew นะคะ
ใช่
อีกอันนึงที่พี่ตั้งใจซื้อให้พี่ Praew ก็คืออันนี้
หมายฉันไม่ได้อิน
อามีโทฟุ
เธอจะมาซื้อมาทำไม
ปั๊ม อันนี้คือตั้งใจซื้อให้พี่ Praew นะคะคุณอยากได้องค์ไหนคุณอยากได้องค์ไหน
ฉันอยากได้องค์นักมีแล็ปท็อปอะเอาองค์แล็ปท็อปมาถ้าเกิดว่าจะเอานะ
เอาองค์แล็ปท็อปแล้วพี่เหรอพี่อยากได้ ซีเคร็ท
ที่เข็บเป็นอะไรอะ
อุ้มแมว ตื่นเต้นอ่ะคือฉันชอบกล่องสุ่มว่ามันตื่นเต้นสินะ1 2 3อุ๊บ
นี่อ่านว่าโตสิง
แต่ว่า
อะไรก็ได้เหมือนคนชี้ว่าไม่เป็นไรเคยอีก็แปลว่าสามารถ
อ๋ออันนี้สมมติว่าอธิษฐานวันนี้จะได้
จริงเทียนจบมายังวันนี้เป็นไงบ้าง
ซีเคร็ทไหมคะ
ไม่กวนซีไม่เป็นไร
วันนี้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ไหนๆเราก็แกะแล้วว่าพอมันแกะหนึ่งเราก็อยากแกะทุกอย่างไม่แกะที่บ้านแล้วแกะที่นี่เลยแกะน้องเทียนน้องเทียนน่ะพี่อยากได้พระจันทร์เว้ย
เราอยาก ได้
Under the moon Under the moon
อันนี้เราอยากได้อันที่เป็นสีขาวหน้ากล่องปะ
หน้ากล่องใช่เป็นหน้ากล่อง
หน้ากล่องเราดูการ์ด
เอ้ย เชื่อไม่ได้ว่ะเธอกับเราต้องไม่ได้แน่เลยหนึ่งสองสาม อุ๊
ห่อในห่อ
โอ้โห
น้องสีม่วงแต่เขาน่ารักนะ
น้องสีม่วงอันนี้ชื่อน้องอะไร
Sunset Glow ตรงก้นเขาเป็นหัวใจด้วยเว้ยแล้วไอตัวแทนนี้ก็แบบโซละเอียดอ่อน
โอเค โซใส่ใจปาฟูเอาใส่ห่อ แล้วก็ใส่ไฟลงไป
น่ารั
จะ
ก
so cute คือถ้าเราแบบยิงแฟลชเข้าไปข้างในอ่ะน้องเขาน่าจะแบบสว่างวาบขึ้นมา
ทำไมอ่ะ เดี๋ ยวอ่ะอันนี้ before อ่ะอันนี้
ชัดชัด อ่ะ
after ว้า
ว้าวว่าหัวน้องเขาจะแบบเรืองเรืองแสงขึ้นมา
ว ว้าว
อย่าน้องเทียนนะคะ
อ่ะถ้าสีอื่นอ่ะ
น้องก็จะแบบไปตามสีอ่ะ นี
อุ้ยสีสวยว่ะอันนี้สีสวย
่ ที่แพรพกอะไรมาบ้างวะอะไรต่อดีอ่ะสนุกดีอ่ะ
มันก็จะมีสเกลไง
อ่ะเหลือสเกล
หรือว่าเธอจะแกะโนะมันจะมีสเกล2แล้วโนะ1
แกะโนะ เอาโนะมาแกะโนะมาแกะนี่คือเป็นเป้าหมายหลักของการมาในวันนี้เลยอยากได้น้องเบอร์ดี้นะคะก็คือเจ้านกนั่นเองที่เราไปดูเขาขายกัน890 หนึ่งจุ่มมาเถอะ
ที่นี่ก็คือราคายังโอเค
ก็ต้องบอกว่าถ้าซื้อแบบในกลุ่มอะราคามันก็จะถูกกว่าแต่เราจะไม่ได้ลุ้นไงความลุ้นมันจะหายไป
อ่ะเก็บ มา เดี๋ยวดูหน้าพี่
เกลียดอะ
โกหกไม่ค่อยเป็น
ไม่ใช่แน่เลยอะมันเป็นบล็อกเลยค่ะอ่ะเป็นแบบแนวนอนนะคะ
ฉันรู้ละ
เป็นบ้าน ไม่ใช่ secret แล้วดิเพราะพี่แพรวรู้ เศร้าเลยฉีกมา
เป็นบ้านไงก็บอกว่าเป็นบ้านก็ได้ปะ
ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ดีใจไหมได้บ้าน
ก็ดีใจนะแต่ก็คือ
แต่มันสวยนะงานเขาสวยจริงอันเนี้ยมันออกเป็นบ้านดีเลยเว้ย
โนะอยู่ไหนโนะอยู่ไหนโนะอยู่ข้างในมันเปิดกุ๊กกิ๊กเนี่ยดู so cute ไหม
น่ารั ก
น่ารัก
ตาเขาปิดข้างหนึ่งปะ
ใช่ตาปิดข้างหนึ่งแล้วก็ข้างหลังเป็น don't disturb me ก็คืออย่ารบกวนนะคะเป็นที่ปลอดภัยของผม
ใช่เป็น safe zone ของเขา
น่ารักแล้วนกฉันไปไหนนก
นกอยู่ที่บ้าน2ตัว
พี่ยังเหลือโนะ
สเกลไปที่บ้านมะ
คอนี้อีกจุ่มหนึ่ง
สเกลไปแกะที่บ้านมะหรือว่าไง
ทำไมอ่ะแกะนี้เลย
จะแกะหมดแล้วเหรอ
แกะนี้เลยแล้วทำไปเสร็จไปเลยทีเดียว
ต่อนะคะสเกล
มา แกะอันนี้ก่อน
เอาไหน
อันนี้ถุงเขาจะเป็นสีดำ
เฮ้ยเราต้องเปิดดูการ์ดกันนี้
เหมือนจะไม่ใช่แค่จับหัวก็ดูจะไม่ใช่หนึ่งสองสาม
อันนี้สวยเฮ้อ
secret แม่ secret แม่เอ้ยอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกกินไม่ได้ มีนกมีนก
เราก็คิดอยู่ว่ามันมีนกแล้วก็แบบสวยเหอะ
finally สเกลก็รักเราไอ้บ้าเอ้ย
สวยมะ
สวยสวยมากแล้วคิดดูว่าแกะข้างนอกจะดีใจมากก็ไม่ได้เกรงใจเขาอีก
อันนี้เขาไว้ติดหัวยังไงอะ
ติดตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะได้ secret ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
มันเป็นกล่องมันเขียนอยู่ตรงนี้เลย
secret
โคตรสวยอะ
สวยมากแล้วทำไมจะร้องไห้
ดีใจ อ่ะให้ดูงาน detail ระหว่างที่พี่เว็บจะร้องไห้โอ้มันสวยมากเลยอะ
ดีใจแกเหมือนถูกหวยเลยคนถูกหวยเขารู้สึกนี้สินะ
ข้างบนเขาแบบเป็นเหมือนอีกาปะ
ลายไม้ใช่แล้วไหมถ้าเราจุ่มไม่ท้อน้องก็ไม่ทิ้ง ซีเคร็ทก็ไม่ทิ้งว่ะคราวนี้ไงแม่เราก็ต้องซื้อยกคอแล้วปะอันเนี้ยเรามี secret แล้วอะ secret มันมาแล้วมะ secret มาเราก็ต้องยกบล็อกแล้วปะเฮ้ยแกกันฉันได้จับ secret ลูกรักของฉันสักทีลูกสาวรักฉันมันเชนแมนต่อไปกล่องอื่นมันก็จะอ่อมแล้วไหม อันนี้นะคะพี่อยากได้ Anger อยากได้ Disgust อยากได้ Joy แล้วก็อยากได้ Grief ก็คือเป็นแบบโทนที่แบบ cool ๆหน่อย look cool ๆเข้มๆอะไรเงี้ยพี่ Praew อยากได้ตัวไหน
อุ๊ยอันนี้หรออันนี้เราอยากได้หลายตัวเลยอะ
ก็เลยได้เซนซิตี้เขาด้วย
เราได้ที่เป็นสายสีดำกับขาวอะเราได้หมดเลย ใน part ดำขาวอะชอบหมดเลย แม้กระทั่งตัวแองเกอร์เราก็ชอบ ที่เป็นโทนแดง
ทุกตัวคือสวยหมดไง
เธออยากได้อะไรนะ
เราอยากได้ Anger Grief
อ๋อ
Disgust
อ่า
ไม่มีเลยสินะ
ไปเปิดดู
นี่ดูถุงเหมือนอันตะกี้เลย วันนี้มันลูกรักจริงๆยายสเกามันลูกรักว่ะยายสเกามันลูกรักว่ะ
ฉันน่ะเห็นอันนี้แล้วแล้วฉันเห็นมันเป็นสีแดงฉันก็เลยถามว่าเธออยากได้อะไรนะ
ลูกรักจริงคือน่ารักไหม น่ารักมากดูยายสเกาสวยมากคือพี่มองว่า
พี่เว็บเป็นคนชอบสีแดง
สีแดงดูใส่หน้ากากปิดบังความโกรธเกรี้ยว ดูแล้วคือตัวมันเป็น The Sound ใช่ป่ะคอเนี้ยมันคือสามารถสแกนฟังใน WeChat ได้ด้วยนะ
แล้วมันจะมีเพลงมีอะไร
แล้วก็ตัวขีดเส้นๆเนี่ยพี่มองว่ามันลิงก์กับเหมือนขึ้นความถี่ของเสียงเวลาเธอโกรธอ่ะมันจะเป็นกึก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 เงี้ยโดดเด้งเฮ้ยแต่สีมันสวยมากคนนี้มันลูกรักมันทำงานว่ะเอ้ยน่ารักสวยเนี่ยสแกน
สวย
QR code ด้านหลัง ด้านหลังเราไปฟังเสียงใน WeChat นะคะ
วันนี้
ดีมากไอ้คนนี้มันฟินละ
complete mission complete สุด
complete จริง ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับการมา vlog
ๆใช่
จุ่มฮิโรโนะและสกาวแพนด้าที่สะพานเหล็ก
อืม
เป็นไงพี่ Praew รู้สึกว่าสะพานเหล็กตอนนี้เป็นไงบ้าง
คึกคักกว่าเดิมเยอะมากอาจจะเป็นเพราะวันนี้เราเป็นวันแม่ที่แบบเป็นวันหยุดอะคนมันเยอะมากเด็กๆก็เยอะอะไรเงี้ย
เยอะมากเยอะมาก
มันจะเดินยากหน่อยเพราะว่าคนเยอะแต่ว่าของอะก็เยอะตามคนเลยแก
ใช่ จริงจริงจริง
คือร้านสมัยก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดเนี้ย
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะเราอยากได้ราคาย่อมเยาก็เดินดูสัก
สัก 2-3 ร้านที่แบบเอามาชั่งๆดูอะไรเงี้ย
4-5 ร้าน
ราคาเขาจะต่างกันนิดหน่อย
ประมาณ 30-50 บาทที่แบบเรทต่างกันนะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้แบบอย่างถ้าซื้อไม่เยอะแล้วขี้เกียจเดินก็จุ่มได้เลยก็
อืม ใช่ ใช่มันไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น
20 บาทมันจะไม่ต้องเสียเวลา แต่อย่างพี่อย่างเงี้ยจุ่มเยอะๆเงี้ยถ้าเกิดว่าเราได้ร้านที่ราคามันสูงกว่า50 บาทเท่ากับว่าพี่เหมือนเสียสิทธิ์การจุ่มไป1จุ่ม
อ่าใช่
ใช่แต่ก็พี่ก็มองว่าไม่ได้แย่เพราะว่าได้ซีเคร็ทมา
ไม่ต้องบ่นนะต้องบอกอย่างนี้
ไม่บ่น
ห้ามบ่นเลย
ไม่บ่นบ่นไม่ได้เลยขอบคุณขอบคุณร้านอาตงได้มาจากร้านอาตงนะคะตอนแรกว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้จะพานะพี่ Praew ไปคลองถมแต่พี่รู้สึกว่าพี่ควรจะต้องหยุดการจุ่มบ้างมันเสพติดนะเว้ยแกมันเหมือนอะดรีนาลีนมันพุ่งพล่านแล้วอย่างเงี้ยยิ่งได้ซีเคร็ทนะยิ่งแบบบู๊บู๊บู๊อย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อาจจะต้อง หยุดจากการจุ่มนิดนึงเดี๋ยวอาจจะไปเป็น vlog ของกินแทนแต่ในเดือนหน้าพี่คิดว่าพี่จะลองไปคลองถมดูในวันศุกร์ที่มันจะมีตลาด art toy ให้จุ่ม
หัวค่ำ
พี่ยังไม่เคยไปเลยอะว่ามันจะมีตลาดขายพวก art toy เหมือนกันเดี๋ยวจะไปลองเดินดูว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวไปเปิดประสบการณ์ด้วยกันเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย